สวัสดีค่ะ วันนี้วิทยากรจะมาอธิบายการบันทึกรายการ ของรายการค้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ โดย วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้ หนึ่ง จ่ายค่าน้ำประปา ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง จ่ายค่าไฟฟ้า ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ แปดเก้าแปดสอง เป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม จ่ายค่าโทรศัพท์ ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ สามแปดเก้าสี่ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะไปดูการบันทึกรายการดังต่อไปนี้ เราจะเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภท และคลิกที่ Workflow และคลิกเลือกที่เอกสารลงรายวันค่ะ และเราจะเข้ามาที่เมนูบันทึกรายวัน ซึ่งในที่นี้สมุดรายวันที่เราต้องการก็คือสมุดรายวันจ่ายค่ะ ซึ่งระบบขึ้นให้อยู่แล้วค่ะ หรือรหัส พี ซี ถ้าของใครยังไม่ขึ้นนะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ และเลือกรหัส พี ซี หรือสมุดรายวันจ่ายค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็กดปุ่มโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะกดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ โดยเราจะมาบันทึกรายวันกันนะคะ โดยมาดูที่ช่องวันที่ลงบัญชีค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง ปีห้าแปด ค่ะ และ Enter ลงมานะคะ ที่ช่องรายละเอียดค่ะ ให้เราพิมพ์ว่า จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปกดที่ เอฟ เจ็ด Link ด้านบนค่ะ ปุ่ม เอฟ เจ็ด Link เพื่อบันทึกเอกสารประกอบการลงบัญชีทั้งสามรายการค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะไปเพิ่มเอกสารประกอบการลงบัญชีค่ะ โดยกดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เมื่อกดปุ่มแล้ว กดปุ่ม เอฟ สาม โปรแกรมก็จะขึ้นให้เราเลือกกลุ่มชนิดของเอกสารค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกที่รหัสกลุ่มเอกสารก็คือ P I N V underscore P R O D หรือใบส่งของทับใบกำกับภาษี เป็นเงินสดหรือเงินเชื่อ ด้านซื้อสำหรับธุรกิจซื้อมาขายไปค่ะ หลังจากเมื่อเราเลือกแล้วให้เรากดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ และระบบหรือโปรแกรมก็จะให้เราบันทึกรายละเอียดของใบส่งของทับใบกำกับภาษีในด้านซื้อนะคะ มาดูที่ช่องประเภทของเอกสารค่ะ ให้เราใส่จุดและกด Enter ค่ะ ซึ่งประเภทของเอกสารนี้เราดูได้จากโจทย์เลยนะคะ ก็คือใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เป็นบิลเงินสดด้านซื้อค่ะ หรือรหัสประเภทของเอกสารก็คือ บี อาร์ ค่ะ และเราก็กดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ และมาดูที่ช่องเลขที่เอกสารอ้างอิงค่ะ สำหรับเอกสารประกอบการลงบัญชีใบนี้ เราจะบันทึกเป็นเอกสารค่าน้ำประปานะคะ ซึ่งมีเลขที่เอกสารอ้างอิงก็คือ หนึ่งสองแปดเจ็ด ค่ะ และก็ลงมาที่ช่องเจ้าหนี้นะคะ ให้เราใส่จุดและกด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นผู้ให้เราเลือกผู้จำหน่ายที่ต้องการนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกการประปานครหลวงค่ะ รหัสผู้จำหน่ายก็คือ เอส ศูนย์หก ค่ะ และกด Enter เพื่อเลือกค่ะ และโปรแกรมก็จะถามว่าใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ในรายงานภาษีหรือไม่ ให้เราตอบว่า yes ค่ะ หรือกดปุ่ม yes ค่ะ และลงมาที่ช่องรายละเอียดออกรายงานภาษีค่ะ จะมีคำว่าการประปานครหลวงอยู่ ให้เราเพิ่มคำว่าค่าน้ำประปาด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้นให้เราลงมาใส่จำนวนเงินที่ช่องยอดเงินก่อนแวตนะคะ สำหรับค่าน้ำประปา เป็นจำนวนเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ และก็มาที่ช่องประเภทของภาษีนะคะ ให้เราใส่จุดค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นประเภทของภาษีมาให้เราเลือกค่ะ ซึ่งในที่นี้ก็คือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รหัสก็คือเลขหนึ่งค่ะ กดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะคิดยอดเงินภาษีมาให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อบันทึกเอกสารประกอบการลงบัญชีใบนี้เสร็จแล้ว ให้กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ และเราก็จะเพิ่มอีกรายการถัดไปค่ะ ก็คือค่าไฟฟ้าค่ะ กดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ และโปรแกรมก็จะให้เราเลือกกลุ่มชนิดของเอกสาร ซึ่งเราใช้กลุ่มเดิมค่ะ ก็คือที่รหัส P I N V underscore P R O D ค่ะ และกดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ และเราก็ต้องมาคีย์รายละเอียดในใบส่งของทับใบกำกับภาษีเหมือนเดิมนะคะ ช่องประเภทของเอกสารค่ะ ให้ใส่จุดและกด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นประเภทของเอกสารมาให้เราเลือกค่ะ เราจะเลือกเหมือนเดิมค่ะ ประเภทของเอกสารก็คือ บี อาร์ ค่ะ และกดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ มาที่ช่องเลขที่ของเอกสารอ้างอิงค่ะ สำหรับค่าไฟฟ้าคือเลขที่ แปดเก้าแปดสอง ค่ะ และลงมาที่ช่องเจ้าหนี้ค่ะ ให้เราใส่จุดและกด Enter ค่ะ สำหรับค่าไฟฟ้านะคะ ผู้จำหน่ายที่เราที่เราต้องการก็คือการไฟฟ้านครหลวงค่ะ หรือ เอส ศูนย์ห้า ค่ะ ให้เรากดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ และระบบก็จะถามว่าใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ในรายงานภาษีหรือไม่ ให้เราตอบว่า yes หรือกดปุ่ม yes ค่ะ และลงมาที่ช่องรายละเอียดการออกรายงานภาษี จะมีคำว่าการไฟฟ้านครหลวงอยู่ ให้เราเพิ่มคำว่าค่าไฟฟ้าไว้ด้านหน้าค่ะ และลงมาที่ช่องยอดเงินก่อนแวตค่ะ สำหรับค่าไฟฟ้าเป็นจำนวนเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาท และมาที่ช่องประเภทของภาษีค่ะ ใส่จุดเหมือนเดิมค่ะ และข้อและโปรแกรมก็จะขึ้นประเภทของภาษีให้เราเลือก ซึ่งข้อนี้ก็เป็น แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ หรือรหัสหมายเลขหนึ่งค่ะ และกด Enter เพื่อเลือก และโปรแกรมก็จะคิดภาษีให้โดยอัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ และและเราก็เสร็จเอกสารประกอบการลงบัญชีไปสองใบนะคะ มาดูที่ใบสุดท้ายค่ะ เราก็กดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ และก็และโปรแกรมก็จะให้เราเลือกกลุ่มชนิดของเอกสาร ซึ่งเราใช้กลุ่มเดิมค่ะ ที่รหัสกลุ่มเอกสารก็คือ P I N V underscore P R O D ค่ะ และกด Enter เพื่อเลือกค่ะ และเราก็ต้องมาคีย์รายละเอียดเหมือนเดิมนะคะ มาดูที่ช่องประเภทของเอกสารค่ะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ซึ่งประเภทของเอกสารก็เช่นเดียวกับสองรายการที่ผ่านมานะคะ ก็คือรหัสคือ บี อาร์ ค่ะ เมื่อคลิกเลือกแล้วให้กด Enter เพื่อเลือกนะคะ หลังจากนั้นมาใส่เลขที่อ้างเลขที่เอกสารอ้างอิงค่ะ โดยเลขที่เอกสารอ้างอิงของค่าโทรศัพท์ก็คือ สามแปดเก้าสี่ ค่ะ และลงมาที่ช่องเจ้าหนี้ค่ะ ให้ใส่จุดและกด Enter ค่ะ สำหรับค่าโทรศัพท์นะคะ ผู้จำหน่ายที่ต้องการ เราก็จะเลือกบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนค่ะ และกด Enter เพื่อและกดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ และโปรแกรมก็จะถามว่าใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ในรายงานภาษีหรือไม่ ในที่นี้เราจะตอบว่า yes หรือกดปุ่ม yes ค่ะ และมาที่ช่องรายละเอียดออกรายงานภาษี ให้เราใส่คำว่าค่าโทรศัพท์ไว้ด้านหน้าบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนค่ะ และก็ลงมาที่ช่องยอดเงินก่อนแวตค่ะ สำหรับค่าโทรศัพท์ค่ะ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ประเภทค่ะ ใส่จุด ซึ่งเป็น แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะ หรือรหัสหนึ่งค่ะ กดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ และโปรแกรมก็จะรันยอดภาษีให้อัตโนมัตินะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เมื่อเราบันทึกครบชัดทั้งสามรายการแล้วนะคะ เราก็กด Escape เพื่อออกจากหน้านี้ค่ะ และเราก็มาหน้าบันทึกรายวันนะคะ หลังจากที่เราบันทึก เอกสารประกอบการลงบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว ให้เราบันทึกรายวันค่ะ อันแรกนะคะ รายการแรก คอลัมน์ชื่อบัญชีค่ะ ค่าน้ำ ให้เราพิมพ์คำว่าค่าน้ำหรือค่าน้ำประปาเลยก็ได้ค่ะ แล้วโปรแกรมก็จะขึ้นรายการบัญชีที่ต้องการให้เราเลือกค่ะ รายการแรกก็คือค่าน้ำประปา รหัสบัญชี ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ แล้วกดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ จำนวนเงินเดบิตนะคะ ค่าน้ำประปา สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ และมาที่รายการที่สองนะคะ ค่าไฟฟ้าค่ะ เป็นจำนวนเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ และรายการที่สามอันที่สามนะคะ ค่าโทรศัพท์ค่ะ โดยค่าโทรศัพท์ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ และรายการถัดมาก็คือยอดภาษีซื้อของค่าใช้จ่ายทั้งสามตัวนะคะ ช่องภาษีซื้อนี้นะคะ เราสามารถกดจากเครื่องคิดเลขได้ค่ะ โดยใช้ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ โดยเราจะคิดภาษีทีละรายการนะคะ สองพันหนึ่งร้อย คูณ และ สามพันหนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อย คูณ ศูนย์จุดเจ็ด หรือถ้าเรางงนะคะ ให้เราคิดจากข้างนอกมาใส่ได้เลยค่ะ กด Escape ออกนะคะ ถ้าเรางงให้เราคิดจากข้างนอกได้เลยค่ะ เพราะค่อนข้างจะคิดยากนิดนึงค่ะ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ ภาษีซื้อ และรายการถัดมาค่ะ รายการนี้เราจ่ายเป็นเงินสด เราก็จะต้องเครดิตเงินสดนะคะ เราก็พิมพ์ว่าเงินสดแล้วกด Enter ค่ะ จะได้รายการขึ้นมา และไปช่องเครดิตแล้วกด เอฟ สอง เพื่อสมดุลค่ะ ก็จะได้รายการนี้นะคะ เมื่อเราบันทึกรายวันเสร็จแล้วให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ และเครื่องก็จะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ ให้เราตอบ yes ค่ะ หรือกดปุ่ม yes ค่ะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะเคลียร์หน้าจอเพื่อให้เราบันทึกรายการถัดไปค่ะ แต่เราไม่ต้องการบันทึกรายการถัดไปนะคะ เราก็กด Escape เพื่อออกค่ะ และโปรแกรมก็จะถามว่ายกเลิกการแก้ไขหรือไม่ ตอบ yes ค่ะ กดปุ่ม yes ค่ะ แล้วก็เราก็จะออกมาหน้าบันทึกรายมาหน้าบันทึกรายการบันทึกรายวันค่ะ เมื่อเราเช็คแล้ว โอเคค่ะ เราก็จะกด Escape ออกค่ะ แล้วก็จะกลับมาที่เมนูบันทึกรายวันค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการทำรายการต่อให้เรากด Cancel ค่ะ กดปุ่ม Cancel ค่ะ